ราษฎรนะครับเป็นโจทก์ได้ในคดีอาญานะครับ แต่ในการเป็นโจทก์ของราษฎรเนี่ยเนื่องจากป้องกันการกลั่นแกล้งกันนะครับ ราษฎรที่ฟ้องในคดีอาญาเนี่ยจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนมูลฟ้องครับ ผมจะอธิบายให้รายละเอียดต่อไปนะครับว่าไต่สวนมูลฟ้องคืออะไร แต่กระบวนการเนี้ยนะครับทนายความต้องร่างฟ้องอาญา แล้วก็เอาร่างฟ้องเนี่ยให้ลูกความเซ็นนะครับ แล้วก็สามารถ ไปฟ้องอาญาที่ศาลได้นะครับ เมื่อศาลรับฟ้องเนี่ยยังไม่ถือว่าคนนั้นเป็นจำเลยนะครับ ต้องให้ศาลเนี่ย ประทับรับฟ้องในวันไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้งหนึ่งถึงจะสามารถเป็นจำเลยในคดีอาญาได้นะครับ อันนี้เพื่อป้องกัน เป็นหลักการคานอำนาจนะครับว่าราษฎรไม่สามารถฟ้องเองได้ เราก็จะเคยได้ยินบางกรณีใช่ไหมครับ ที่ว่า อัยการสั่งไม่ฟ้องและราษฎรฟ้องกันเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มีการต่อสู้คดีกันจนมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นนะครับผม ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการฟ้องลูกหนี้เกี่ยวกับคดีอาญาโทรมาหาทนายความได้นะครับ